เมื่อค่ำวานนี้นะคะ อาจารย์สมเถาสุจริตกุลค่ะได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็คลิปผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ ชื่อว่าไถ่เถาสุจริตกุลพร้อมระบุข้อความเพลงสรรเสริญพระบารมี เรียบเรียงโดยสมเถาสุจริตกุลเมื่อ 14 ปีมาแล้ว คืนนี้ซ้อมเฉพาะนักร้องประสานเสียง พรุ่งนี้ร้องกับออเคสตรา 200 ชิ้น กับมหาชนนับไม่ถ้วน ในคลิปเป็นภาพขณะการซ้อมร้องเพลงของนักร้องประสานเสียง ที่จะไปร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันนี้ โดยมีคุณพลอยไพลินเจนเซ่นพระธิดาคนโต ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีร่วมอยู่ด้วย อาจารย์ไถ่เถานะคะได้ให้ข้อมูลอาจารย์สมเถาได้ข้อมูลด้วยว่าการขับร้องเพลงครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เป็นการขับร้องเพลงที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันให้เป็นจำนวนมากนะคะ ให้ข้อมูลว่าการขับร้องเพลงร่วมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหนังสือของสถิติโลกก็คือ Guinness Book of World Record ก็คือที่บังคลาเทศค่ะ ในขณะนั้นมีผู้เข้าร่วมขับร้องเพลงจำนวน 250,000 คน อาจารย์เลยอยากจะเชิญชวนให้คนไทยออกมาร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันนี้ เพื่อทำลายสถิติดังกล่าวนะคะ อาจารย์สมเถาสุจริตกุลรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยเพลงค่ะ หรือว่าเป็น conductor นะคะ ซึ่งจะร่วมกับ นักดนตรีวงออเคสตรา 200 ชิ้นด้วยกันนะคะ